สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาทุกคนพามาเรียนคณิตศาสตร์วิศวกรรมกันนะคะ ก็วันนี้ได้รับหน้าที่จากคุณครูดิวนะคะ ให้มาเป็นติวเตอร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นน้องก็ขอสวัสดีน้องๆนะคะ แล้วก็ขอให้สู้ๆกับวิชาคณิตศาสตร์เชิงวิศวกรรม หรือว่าคณิตศาสตร์เอ่อการตลาดนะคะ ก็ข้อแรกนะคะที่พี่จะเอามาสอน เราจะเอามาสอนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอนุพันธ์ของฟังก์ชันแฝง ซึ่งมีเทคนิคดังนี้ค่ะ มาเริ่มกันเลย ข้อหนึ่งนะคะ เราจะ diff x ให้เหมือนกับที่เคยเรียนมาเรื่องก่อนๆ diff x diff ยังไง อย่างเช่น x กำลังสองลบหนึ่งนะคะ diff ออกมาเราก็จะได้ สอง x แบบนี้นะคะ ปกติเลยเหมือนที่เราเคยทำมานะคะ ต่อไปค่ะข้อสอง เราจะ diff y นะคะ แต่ต้องลงท้ายด้วย dy by dx หรือ y prime นั่นเองนะคะ ยังไง ยังไงหรอ ก็นี่นะคะ สาม x บวก y กำลังสอง ดิฟออกมาจะได้เป็น สาม บวก สอง y แล้วก็เติม y prime เข้าไป หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ ใหญ่ไป เอาใหม่ <laughs> หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ ซึ่งคือ dy by dx นะคะ ตัวนี้ก็ได้นะ ข้อที่สามค่ะ ตัดตัวซ้ายให้เหลือแค่ dy by dx หรือว่า y prime อ่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูตัวอย่างโจทย์กันเลย ก็วันนี้ก็เป็นโจทย์ง่ายๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ อันดับแรกค่ะ เราก็มาดิฟกันก่อนเลย เทคนิคบอกว่าเราต้องดิฟ เจอ x ดิฟได้ปกติเหมือนที่เคยเรียนมา x กำลังสองดิฟมาได้เป็น สอง x บวก อ่ะ เจอ y แล้ว y ดิฟออกมาจะได้เป็น สาม y กำลังสอง อ่ะ อย่าลืมอะไร อย่าลืม y prime ค่ะ เท่ากับ แปด ดิฟได้เป็น ศูนย์ อ่ะ ต่อไปง่ายเลย ง่ายเลยจังหวะนี้ เราก็จะมาย้ายข้างค่ะ ย้ายข้าง เราก็ย้าย สอง x ไปก่อน สอง x เป็นหน้า x หน้า สอง x เป็นบวก ย้ายมาก็จะติดลบค่ะ ลบ สอง x อ่า ก็จะเหลือ สาม y กำลังสอง y prime นะคะ ต่อไปทำยังไงล่ะ เทคนิคข้อที่สามบอกว่าให้ทำให้ข้างซ้ายเหลือแค่ y prime นะคะ เราก็จะย้ายนี่ สาม y กำลังสอง ที่กำลังคูณอยู่กับ y prime มาฝั่งขวาให้หมดนะคะ เขียนไว้ไว้รอเลย สอง ลบ สอง x ตัวนี้เขียนไว้เลยค่ะ y prime สาม y กำลังสองคูณอยู่กับ y prime ย้ายมาจะเป็นหารค่ะ ก็จะได้ลบ สอง x ส่วน สาม y กำลังสอง เสร็จแล้ว ง่ายมากนะคะ อนุพันธ์ฟังก์ชันแฝงง่ายมาก ก็ถ้าเกิดว่าเราจำเทคนิคได้นะคะ เราก็จะทำได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบของ y prime แล้ว เรื่องต่อไปค่ะ จะเป็นเรื่อง เรื่องอะไร เรื่องอะไรนะ เรื่องต่อไปนะคะ จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะต้อง diff ก่อน เรามาเริ่ม diff กันก่อนเลย แต่ว่าเราจะไม่มีเทคนิคเหมือนเมื่อกี้นะ ก็คือ diff ได้ปกติเลยนะคะ diff สอง x กำลังสอง จะได้เป็น สี่ x ค่ะ ลบกับ สาม เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายข้างให้เหลือแค่ x ซึ่ง x เนี่ยจะเป็นค่าวิกฤตเพื่อที่เราจะนำไปพลอตกราฟ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือเส้นจำนวนนะคะ เราจะย้ายตัวที่ยังไม่ได้คูณกับอะไรมาก่อน ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็น สี่ x นะ เพราะว่า สี่ เนี่ยคูณอยู่กับ x เราก็จะย้ายลบสามมาก่อน ลบสามย้ายมาก็จะเหลือ สาม ค่ะ อ่ะ ต่อมา เราก็จะย้าย สี่ เนี่ยลงไปหารกับ สาม คำตอบก็จะได้เป็น สามส่วนสี่ นะคะ แล้วก็มาสร้างเส้นจำนวนเลยนะ สร้างเส้นจำนวนเลยนะคะ ค่าวิกฤตที่เราได้มาเนี่ยคือ สามส่วนสี่ เขียนไว้รอเลยค่ะ สามส่วนสี่ ต่อไปเราจะมาเริ่มมาดูว่าค่าบวกค่าลบเนี่ยดูยังไง เราจะเริ่มเขียนจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายเสมอ ซึ่งดูจากบวกหรือลบขึ้นก่อนเนี่ยให้ดูจากดีกรีสูงสุดของสมการ ซึ่งข้อนี้ดีกรีสูงสุดของสมการก็คือ สอง x กำลังสองค่ะ หน้า สอง x กำลังสองเป็นอะไร หน้า สอง x กำลังสองเป็นบวก ไม่ติดลบนะคะ ก็จะเป็นบวก แล้วก็เป็นลบแบบนี้ แต่เวลาขีดเส้นจำนวนเราจะต้องเริ่มจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาเสมอ ค่านี้เป็นค่าลบใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เอ้ย ฟังก์ชันลบ แล้วก็จะเขียนไป ขีดเส้นลงไปข้างล่างก่อนค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นค่าที่ลดลงมา ตรงนี้จะต้องตรงกับ เอ่อ เส้นที่เราขีดไว้ตรงนี้นะ ต่อไปค่ะ ข้างขวาเป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหม แล้วก็ขีดขึ้นไป ค่ามันจะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เอาขึ้นไป แล้วก็จะได้แบบนี้ เส้นจำนวนจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกัน เขียนสรุปค่ะ ฟังก์ชันเพิ่ม คือ มันเพิ่มที่ตรงไหนเรามาดู ก็คือมันจะเริ่มเพิ่มช่วง สามส่วนสี่ ไปถึงไหนล่ะ ไม่รู้ เราก็เขียน infinity อ่า ต่อไปค่ะ ฟังก์ชันลด มันเริ่มลดตรงไหน เราไม่รู้ว่ามันเริ่มลดตรงไหน เราก็เขียนไปเลย ลบ infinity แล้วหยุดลดตอนไหน ก็หยุดลดช่วง สามส่วนสี่ เสร็จแล้วนะคะ ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลด ก็คือสรุปง่ายๆคือเราจะต้องเริ่มหาค่าวิกฤตออกมาก่อนจากการดิฟโจทย์สมการนะคะ เราจะได้ค่าวิกฤตออกมา ซึ่งมันจะมีโจทย์ advance มากกว่านี้มาก แต่ว่าเราวันนี้ขออนุญาตสอนแค่เพียงพื้นฐานเท่านั้นนะคะ ต่อไปไปข้อต่อไปกันเลย ข้อนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของค่าสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์ ซึ่งถ้าเราทำข้อเมื่อกี้ได้ เราจะทำข้อนี้ได้สบายมากนะคะ อันดับแรกเลย เราก็เริ่มดิฟเหมือนข้อเมื่อกี้เลยค่ะ x กำลังสองดิฟออกมาได้ สอง x ลบ x ดิฟออกมาได้ ลบหนึ่ง แล้วก็เท่ากับศูนย์ไป ต่อไปค่ะ ลบหนึ่ง ย้ายมาจะเป็นหนึ่ง ให้เหลือ x ตัวเดียวเพื่อที่เราจะได้ค่าวิกฤตมานะ หนึ่ง สองคูณอยู่กับ x ค่ะ ย้ายมาจะเป็น หนึ่งส่วนสอง แบบนี้ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้วเรามาสร้างเส้นจำนวนรอไว้ก่อนเลย ตอนนี้เรามีตัวเลขอะไร เรามี หนึ่งส่วนสอง อยู่ค่ะ เขียนไว้รอเลย หนึ่งส่วนสอง แล้วก็เขาให้ช่วงมาด้วย ซึ่งช่วงเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ในช่วง ศูนย์ และ สอง ช่วง ศูนย์ เราก็กะเอาเลยค่ะ ศูนย์ อยู่ตรงไหนล่ะ ศูนย์ น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้หรือเปล่านะ ขีดเส้นลงมาค่ะ ขีดมาตรงๆ ก็เขียน ศูนย์ แล้วก็บอกว่าช่วง สอง ค่ะ สอง อยู่ตรงไหน เราก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้หรือเปล่า อ่ะ ต่อไป เราก็มาดูว่า ดีกรีสูงสุดเนี่ย เป็นค่าบวกหรือค่าลบ ดีกรีสูงสุดเป็นค่าบวกค่ะ x กำลังสอง เป็นค่าบวกใส่บวกเลย แล้วก็ลบแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลากเส้นจำนวนค่ะ ลากเส้นจำนวนอย่างไร อย่างไรเล่าอเจ้า ก็ลากเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ลากจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา ก็ลากลงมาให้มันตัดกับเส้นที่เราขีดไว้ อ่า แล้วก็ให้มาหยุดตรงนี้ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็คือให้มันตัดกัน เราจะได้เป็นเส้นหน้าตาแบบนี้นะ ทุกคน ต่อไปค่ะยังไม่จบ เราก็ต้องมา อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เราต้องมาหาค่าต่ำสุดสูงสุดสมบูรณ์ค่ะ หายังไงล่ะ ก็คือเราจะเอา เอ่อ ค่าวิกฤต แล้วก็ช่วงที่เขาให้มาเนี่ย มาแทนในโจทย์ บางคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ขออนุญาต copy โจทย์ รอไว้ก่อนเลยนะ ค่าแรกที่เราจะหาเนี่ยก็คือ ค่าที่เราได้มาจากค่าวิกฤตนะคะ โอเค ค่าวิกฤตของเราคือ f f อะไร f หนึ่งส่วนสอง เท่ากับตัวนี้ เริ่มคิดได้เลยค่ะ เราเอาหนึ่งส่วนสองไปแทนที่ x หนึ่งส่วนสองกำลังสองลบหนึ่งส่วนสองลบหก อ่า หนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ หนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสองได้หนึ่งส่วนสี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลบหนึ่งส่วนสองลบหกเหมือนเดิมค่ะ แล้วตอนนี้ก็ยังลบกันไม่ได้ เราต้องทำไงก่อน อันน่า ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ หนึ่งส่วนสี่ ตอนนี้มีส่วนเยอะสุดเลย รอไว้ก่อน ต่อไปค่ะ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง จะทำยังไงให้เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ เราก็จับสองมาคูณทั้งเศษและส่วน ต่อไปค่ะ ลบกับหก ลบหก ลบหกเนี่ยมีส่วนซ่อนอยู่คือส่วนหนึ่ง เราก็คูณสี่เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ แล้วก็คิดเลขได้เลย หนึ่งส่วนสี่ เอามาเขียนไว้รอเลย ลบสองส่วนสี่ ลบหก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ส่วนสี่ ต่อไปค่ะ มาลบเลขได้เลย เพราะว่าส่วนเท่ากันแล้ว หนึ่งลบสองได้ลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งลบ ลบหนึ่งลบกับลบยี่สิบสี่ จะเท่ากับลบยี่สิบห้าส่วนสี่ หารออกมาแล้วจะได้เท่ากับ ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะคะ หารออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ หกจุดสองห้า ค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ หนึ่งค่า ต่อไป เรามาหาค่าต่อไปกันเลย ก็คือ เอฟ ศูนย์ กับ เอฟ สอง ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ เอฟ ศูนย์ ก่อน เอฟ ศูนย์ จะเท่ากับ อ่า สักครู่นะคะทุกคน เอฟ ศูนย์ จะเท่ากับ x กำลังสอง เอฟ ศูนย์ จะเท่ากับ ศูนย์กำลังสอง ลบ ศูนย์ ลบ หก เผื่อใครงงนะคะ ขออนุญาตบอกอีกที คือเราจะเอาศูนย์มาแทนที่ x นะ ศูนย์กำลังสองได้ศูนย์ค่ะ ลบศูนย์ ลบหก คิดออกมาแล้ว ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบหกได้ลบหก ต่อไปเป็น เอฟ สอง นะคะ แล้วก็ อ่ะ เอาโจทย์มาวาง เอาสองไปแทนค่ะ สองกำลังสอง ลบสอง ลบหก สองกำลังสองเท่ากับสี่ค่ะ สี่ สอง และหก สี่ลบสองได้ลบ อ่ะ สี่ลบสองได้สองนะคะ สองลบหกได้ลบสี่ อ่า ต่อไปเราก็จะมาหาค่า f max f min กัน ค่า f max f min เนี่ย f max ก็คือค่าสูงสุดสมบูรณ์ เรามาดูพิจารณาว่าค่าไหนมากที่สุด ก็ต้องเป็นค่าที่ไม่ติดลบถูกปะ ซึ่งค่าที่ไม่ติดลบเนี่ยก็คือ หกจุดสองห้า ตัวนี้ก็จะยกให้เป็น f max แบบไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น หรือเรียกว่าค่าสูงสุดสมบูรณ์นะคะ f max ต่อไปเรามาพิจารณาสองตัวนี้ ลบหกและลบสี่ ลบหกกับลบสี่ตัวไหนเดินเข้าใกล้ศูนย์ได้เร็วกว่ากัน ขออนุญาตเขียนเส้นจำนวนให้ดูเลย สมมุตินี่คือศูนย์ ศูนย์อยู่ตรงนี้ อ่ะ เอาใหม่ แปลกๆแหละ ศูนย์อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า อ่ะ ขออนุญาต อาจจะไม่สวยนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อ่ะ และลบหก ตัวไหนเดินเข้าใกล้ศูนย์ได้เร็วกว่ากัน เรามาเริ่มที่ลบสี่ค่ะ ลบสี่เดินกี่ก้าวถึง หนึ่งก้าว สองก้าว สามก้าว สี่ก้าว ลบสี่เดินสี่ก้าวถึงจะถึงศูนย์ ต่อไปลบหกค่ะ เดินกี่ก้าว หนึ่งก้าว สองก้าว สามก้าว สี่ก้าว ห้า ก้าว และหก ก้าวค่ะ เผื่อใครไม่แม่นเรื่องนี้นะคะ จำไว้เลยว่าเลขไหนที่เดินถึงศูนย์เร็วที่สุดจะมีค่ามากกว่า ซึ่งในกรณีนี้ลบสี่เดินแค่เพียงสี่ก้าว แต่ลบหกต้องเดินหกก้าว แอดมินของเราก็คือลบหกนะคะ เพราะมีค่าน้อยที่สุดในช่วงนี้ เอ้ย ขออนุญาตเขียนผิด ขอโทษ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ